ศูนย์กิโลเมตร ข้าง open remap ปะ remap ด้วย ใหม่ซิงซิงจากศูนย์ ทำไมคันนี้แรงอ่ะรถป้ายแดงคันอื่น เดี๋ยวคลิปนี้ได้ดูข้าง Open Remap อีกหนึ่งคันนะครับศูนย์กิโลเมตร สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Jay VtecShop Channel อีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนมาชมนะครับ Giorno step เริ่มต้นของความแรงนะครับ หลายๆคนอาจจะประสบปัญหาซื้อรถเดิมๆมาแล้วรู้สึกว่ารถมันอืดไปนิดนึงนะ อยากได้อัตราเร่งที่มัน กระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ ไม่อุ้ยอ้ายเหมือนรถเดิมนะ รถเดิมคือถามว่าช้าไหมในมุมมองเราผู้ชายเราเล่นรถอะช้ามาก นะครับ แต่ในมุมมองรถใช้งานรถแม่บ้านเนี่ยอาจจะมองว่าเพียงพอแล้วอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครซื้อมาแล้วใช้ลักษณะแบบไหนนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็นรถป้ายแดงศูนย์โลจากศูนย์ใหม่ๆซิงๆนะครับศูนย์กิโลนะครับวันนี้เราอยู่บน dyno นะครับ เพื่อที่จะวัดเก็บแรงม้ารถศูนย์โล นะไม่ใช่หนึ่งกิโลนะศูนย์โลเจ้าของก็ยังไม่ได้ขี่แต่เราจะปั่น dyno ก่อนเลยนะครับ ว่าเขาให้แรงม้ามายังไงนะครับ เอ เอฟ เท่าไหร่นะครับกับน้ำมันศูนย์เนี่ยศูนย์ชอบเติม เนี่ยอยู่แถวเก้าหนึ่งเก้าห้านี่แหละศูนย์ชอบเติมมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เอ เอฟ เท่าไหร่แรงม้าเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปทำนะครับโอเค ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากเพจร้านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Jay VtecShop นะครับ Jay VtecShop Bangsaen นะครับ BS_POWDERCOAT BBC Big Bike ชลบุรีนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไลน์ไว้ให้ขึ้นเบอร์โทรส่วนตัวผมส่วนตัวพี่หนวดแยกไว้ให้ใครต้องการปรึกษานะครับบางทีทักในเพจอาจจะผมไม่ได้เป็นคนตอบจะมีแอดมินตอบนะครับเรื่องเชิงลึกมากๆนะครับเขาอาจจะตอบได้ไม่ดีหรืออาจจะตอบไม่ได้ก็โทรมาโดยตรงเบอร์ผมเบอร์พี่หนวดได้เลยนะครับเดี๋ยวลงไว้ให้เบอร์ส่วนตัวนะครับสำหรับสอบถามอะไรโทรหาผมโดยตรงไม่ดีนะครับเพราะว่าผมจำราคาอะไรไม่ได้ให้โทรหาเบอร์ร้านนะครับที่ลงท้ายด้วยโฟร์หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ร้านนะครับสอบถามว่าวันนี้คิวว่างไหมสินค้าตัวนี้มีหรือเปล่า วันนี้จะเข้ามาช่วงนี้กี่โมงว่างไหมให้โทรเบอร์ร้านแต่ถ้าโทรปรึกษาก่อนทำโทรเบอร์ผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ไปชมพร้อมกันครับใครยังไม่กด sub ฝากกด sub คนละหนึ่ง sub เพื่อกำลังใจนะครับว่า เอ่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ เพื่อให้ใจพวกเราเนี่ยทำคลิปออกมาให้เพื่อนได้ชมกันอยู่สม่ำเสมอนะครับ โอเค ใครดูแล้วชอบไม่ชอบไม่ถูกใจแนะนำแก้ไขยังไง คอมเมนต์ได้เลยไปวันนี้ไปดูกันครับ อ่ะเรามาเริ่มรถศูนย์โลนะให้บอลถ่ายดูก่อนนะครับ ยังศูนย์กิโลเมตร นะครับ ใหม่ซิงซิงจากศูนย์ นะครับ คันนี้ น่าจะทำสเต็ปข้าง open ใช่ไหมข้าง open remap ป่ะ remap ด้วยอ่ะโอเค ครับเดี๋ยวคลิปนี้ได้ดูข้าง open remap อีกหนึ่งคันนะครับศูนย์กิโลเมตร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รอ เอ เอฟ run แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราแรกขอปั่นดู เอ เอฟ ก่อนนะครับ ไปชมแรงม้ากันนะ ดูหน้าใหม่ ผมบิดนะคันเร่งร้อยนะ คันเร่งร้อยไปไม่ได้แล้วนะ ปั่นแล้วครับร้อยสิบสาม บนไดโน่ ร้อย นิดนิดร้อยห้าม้าเอ้ย ร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าเก้าตัวเลยอ่ะคันนี้มาโคตรเยอะอะ ทำไมคันนี้แล้วอ่ะรถป้ายแดงคันอื่น อะไรครับเนี่ย วัดวันนั้นแปดตัวครับครับคลิปที่แล้วรถเดิมแปดตัวครับเจอคลิปนี้เก้าตัวครับแล้วก็รถแรกๆผมวัดเนี่ยเจ็ดตัวเองนะครับรถผมเองเนี่ย เดิมๆเนี่ยเจ็ดแรงม้านะครับ เจอคันนี้เก้าม้าไปเลยครับเป็นไง เอาแล้วอ่ะมาดูกันมาอ่านกราฟเล่นๆกันก่อนนะครับ ก็เก้าม้าตรงไหนนะครับเหมือนเดิมแนะนำให้ให้ก่อนนะครับสำหรับคนอาจจะเคยมาดูคลิปเราเป็นครั้งแรกนะครับแต่ถ้า เอ่อรู้สึกว่าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยนะครับให้แนะนำให้กลับไปดูคลิปเก่าๆเราก่อนนะครับทุกๆครั้งเราจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ด้านล่างเป็น speed กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับด้านบนเป็น พี เอส ครับ power ก็คือแรงม้านะครับ อันนี้ Dyno Jet เขาจับได้ว่า Max Power นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุ ศูนย์ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ตัวตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้ความเร็วเท่าไหร่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ม้าสูงสุด นะครับตรงนี้แปดตัวกว่าระยะเปิดไปความเร็วสามสิบ แปดตัวกว่ามาพีคความเร็วสี่สิบนิดๆนะครับเก้าตัว อ่าที่เหลือครับพอหลุดความเร็วสี่สิบห้าครับถอยครับ ถอยครับถอยครับถอยไปเรื่อยครับมานูนท้ายหน่อยนึงครับตอนความเร็วแปดสิบ เก้าสิบครับ แล้วก็หมดครับ นะ นะครับอันนี้ pattern รถเดิมนะ pattern รถเดิมหมายความว่าอ่านกราฟแล้วรู้สึกยังไงบ้างรถมีแต่ต้นนะครับท้ายไม่มีเลยนะครับกลางตกท้ายตกต้นดีออกตัวเร่งดีแต่กลางท้ายตกนะครับหมายความว่ารถเนี่ย มันคือ Family Car นะครับมันคือมันจัดอยู่ในหมวด Family หมายความว่าเป็นรถครอบครัวเป็นรถ ใช้ ในบ้านไม่ได้มีออกแบบเอาไว้สำหรับเดินทางไกล นะครับแต่ถามว่ามันสามารถรถเดิมๆสามารถเดินทางไกลได้ไหมได้สบาย แต่มันเหมาะกับใครมันเหมาะกับคนที่ไม่รีบ ไปเรื่อยๆขับขี่ปลอดภัยแปดสิบ เก้าสิบนะครับทำไมถึงบอกแปดสิบ เก้าสิบรถเดิมวิ่งได้ตั้งร้อยนิดๆก็บางทีมันมีน้ำหนักคนอ่ะเราคนหนึ่งแฟนคนหนึ่งนะหรือบางคนมีลูกอีกคนหนึ่งนะอ่ะไปต่างจังหวัดใช่ไหมก็ต้องมีกระเป๋าหลังมีกล่องหลังมีแบกสัมภาระนู่นนี่นั่นใน U-Box อะไรไม่รู้บวกโหลดน้ำหนักเข้าไปอีกรถก็ได้วิ่งอยู่ประมาณนี้ครับแปดสิบ เก้าสิบไม่เกินร้อย ร้อยนิดๆเนี่ยเก่งมากนะเหมาะกับคนที่ เดินทางไปเรื่อยๆ นะครับไม่ได้รีบแต่โจทย์จริงๆแล้วเนี่ยครับอ่านจากกราฟแรงม้าเนี่ยนะครับมันทำออกมาขี่ดีช่วงไม่เกินความเร็วสักสี่สิบ ห้าสิบเนี่ย นะครับหลุดจากนั้นมันจะเป็นรถขี่นุ่ม ขี่นุ่มนะครับพูดศัพท์ดูดีนะขี่นุ่มแต่ถ้าศัพท์แบบหยาบๆเลยคืออืด นะใครลองดูได้ซื้อมาเดิมขี่มาเลยห้าสิบนะความเร็วห้าสิบเลยแล้วลองเร่งแซงดูเร่งแซงรถข้างหน้าดู นะครับเพื่อสัมผัสกับความอืดของรถนะครับโอเควันนี้ลูกค้าก็เลยมาจัดชุดข้าง open นะครับเพราะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Giorno เดิมๆมันวิ่งได้ประมาณนี้แรงม้าประมาณนี้คือถามว่าเยอะไหมในบล็อกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมบอกนะเป็นแรงม้าที่เยอะมากนะเก้าตัวเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ เอ่อสองวาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยสิบม้านะ รถสมัยนี้เขาทำมาเนี่ยดีกว่ารถสมัยก่อนเยอะนะครับเครื่องบล็อกเล็กนะเครื่องบล็อกเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกเล็ก สามารถรีดแรงม้าออกมาได้เก้าตัวจากโรงงานเนี่ยดีมาก นะครับน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้จูนหนาเวอร์วังเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับออกมานี่ช่วงพับคันเร่งร้อยไปแรกๆได้สิบสามเลยสิบ สิบสามเลยนะครับคืออยู่ในย่านพอดีไม่ได้หนาเกินไม่ได้บางเกินนะครับแต่สมัยก่อนเริ่มเดิมเนี่ยมาวัดเนี่ยอายุสิบสองยืนสิบสองปลายๆเผลอๆมีสิบเอ็ดด้วย นะครับอ่ะ ก็เขาก็บีบมาให้แล้วแล้วโดยเฉพาะด้วยความที่เป็น Giorno Giorno เรารู้กันอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์มันเหมือน Lead แต่มันคนละตัวกับ Lead แต่มันใช้อะไหล่ร่วมกันได้อะไหล่ของแต่งร่วมกันได้ แต่สิ่งที่ต่างเลยคือเบ้าฝาอัตราสูบอัตราส่วนต่อสูบนะครับมันไม่เท่ากัน Giorno เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างบีบกว่าไฟแก่กว่า Lead นะครับเพราะว่ารถมันใหญ่ นะครับรถมันมีสรีระใหญ่ รถมันอ้วนรถมันน่ารักรถมันแบบเหมือนหมูเด้งอ่ะ นะนะโอ้อ้วนอวบอวบกระบังถ้าเราเทียบกับ Lead นะถ้าเราเทียบกับ Lead Lead จะผอมๆเพียวๆนะครับซึ่งเขาก็คิดมาแล้วครับว่าด้วยอาจจะด้วยน้ำหนักรถอาจจะไม่ต่างกันเยอะนะแต่แต่ต่างนะ Giorno หนักกว่า อ่าแต่เรื่องสรีระการกินลม aero ทุกอย่างเนี่ย Giorno ต้านลมกว่าในทุกมิติ นะครับเพราะว่ารถมันออกแบบมาเป็นรถสไตล์ครอบครัวน่ารักน่ารักราคาจับต้องได้ หกหมื่น กว่าบาทนะครับใครก็ซื้อขี่ได้ขี่ไปโรงเรียนขี่ไปซื้อกับข้าวขี่ไปเซเว่นขี่ไปเที่ยวในเมืองระยะไปกลับ สี่สิบห้าสิบ โลรถเดิมๆสบาย นะครับ one day trip เช้าเย็นกลับไม่ไกลมากเดิมๆร้อยโลกำลังดีแต่ถ้าคุณไปทริปยาวๆห้าร้อยโลเจ็ดร้อยโลแปดร้อยโลกลางไปใต้ใต้ไปเหนือเหนือมาใต้เหนื่อย ขี่เดิมเนี่ยโอ้โหเหนื่อยต้องบอกว่าเหนื่อยใช้คำว่าเหนื่อยมากๆนะครับอ่ะ วันนี้ลูกค้ามาจัดชุดข้าง open ไม่แกะเครื่องนะครับไม่แกะเครื่องยืน pattern เครื่องเดิมไม่ตั้ง cam ไม่เปลี่ยน cam ไม่ตั้งวาล์วไม่อะไรทั้งนั้น นะครับไล่ข้างนอกอย่างเดียว ใช้เป็นท่อแท้ผ่า น่าจะใช่นะอันนี้อันนี้จากที่ลูกค้าโทรมาแล้วผมก็ยังไม่ได้ไปคุยข้างในเพราะว่าเวลาลูกค้ามาหน้าร้านผมไม่ได้เป็นรับเป็นคนรับรถนะครับคนรับรถจะอยู่ด้านในคือโน้ตโน้ตจะเป็นคนเสนอราคาแจ้งราคาก่อนทำทุกครั้ง นะครับว่าชิ้นนี้เท่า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 นี้ของเราจะออกมาเป็นบิลเลยยาวๆเลยนะครับว่าชิ้นนี้กี่บาทชิ้นนี้กี่บาทค่าแรงตรงไหนกี่บาท นะครับจะชัดเจนในเรื่องของบิลมากเราไม่ได้มีรวมเฮ้ยพี่มาเลยกำมาเลย เจ็ดพัน จบหมื่นจบไม่ใช่เราต้องมีรายลักษณ์อักษรให้ลูกค้าดูลิ้นเร่งสับเท่าไหร่ชามขาดเท่าไหร่ หัวฉีดตัวละเท่าไหร่จูนเท่าไหร่ remap ขึ้น dyno เท่าไหร่นะครับจะมีรายละเอียดให้ทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปชมกันนะครับสำหรับ Giorno ศูนย์โลป้ายแดงข้าง open remap ครับ อ่ะเรามาเริ่มมาดูของกันนะครับวันนี้มีบิลให้แบบนี้เลยนะครับโอเคจะได้ เคลียร์เลยเนาะว่าเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะชาม นะครับเริ่มต้นจากชามพร้อมเม็ด นะครับชามพร้อมเม็ด นะชามเม็ดนะครับเฟืองท้าย นะครับ ท่อไอเสียท่อไอเสียเป็นท่อแท้นะครับเป็นท่อแท้คอแตนเลส นะเป็น step ชัดเจนนะครับไล่ข้างนะครับ เป็นท่อแท้นะครับ มกหายไปไหนอะแป๊บหนึ่งหาก่อน เดี๋ยวถ่ายลงไม่มีมกเป็นเรื่องเลยครับ นะครับมาอยู่นี่ครับ เนี่ยท่อแท้นะครับ ท่อแท้เดินคอใหม่ สำหรับสเต็ปไล่ข้าง open นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ชามไปแล้วเฟืองไปแล้วท่อไปแล้วต่อมาก็เป็นชุดอากาศนะครับลิ้นเร่งนะครับคอยดีย่นนะครับคอยดีเดิมแท้นะครับย่นทำปากเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือเจียเก็บนิดหน่อยนะครับมีกองเลด นะครับมีลูกยางกันน้ำนะครับกันน้ำให้นะครับ ยางกันน้ำก็อยู่ประมาณตรงนี้นะตรงกลางนะครับเวลาลุยน้ำลุยโคลนนะครับจะน้ำจะได้ไม่ได้เข้าไปในกองนะครับมีลูกยาง นะครับลูกยางข้อกอง น้ำมันเฟืองท้ายหนึ่งหลอดนะครับเพราะว่าต้องรื้อตัวเสื้อเฟืองออกนะครับหัวฉีดหนึ่งตัวนะครับพร้อม remap พร้อมขึ้น dyno ชุดนี้จบที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับชามเม็ดพันหกครับเอ้ยชาชุดชามพันหกเม็ดสามร้อยเม็ดละห้าสิบบาทถ้าไล่สี่เม็ดก็สองร้อยก็เหลือพันแปดถ้าไล่หกเม็ดก็ พันเก้านะครับหัวฉีดเก้าร้อยบาท นะครับลิ้นเร่งพันสองร้อยบาทคอย่นหนึ่งพันบาทกองเลทเจ็ดร้อยบาทลูกยางกันน้ำพร้อมเจาะใส่สามร้อยบาท นะครับเฟืองเก้าร้อยบาทค่าแรงเปลี่ยนเฟืองสองร้อยน้ำมันโมตุนน้ำมันเฟืองท้ายโมตุนเจ็ดสิบบาทหนึ่งหลอดท่อแท้ สองพันห้าร้อย สับเดิมคอตันเลทค่า remap พร้อมขึ้น dyno สองพันห้าร้อย เติมน้ำมันรถรวมไปแล้วเติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะแจกแจงแบบนี้เลยอ่ะให้บอลถ่ายให้ดูครับนะครับเราจะแจงเป็นรายการโดยละเอียด ให้แบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่คือชุดไล่ข้างนะครับไล่ข้างไม่ตุกติกนะครับไม่ทำลายรถนะครับไม่เจาะตัวรถนะครับเจาะตัวเดียวคือเสื้อไส้กรองอากาศนะครับเพื่อจะวางฝังเจ้ายางกันน้ำเข้าไปแค่นั้นเองทุกอย่างเป็น plug and play นะครับเป็น plug and play ก็คืออะไรก็คือทุกอย่างตรงรุ่นครับถอดเฟืองเดิมออกเฟืองนี้เสียบโบ๊ะจบประกอบกับลิ้นเร่งคอย่นกรอบเข้าที่เดิมนะครับเพราะมีคอย่นแท้เป็นลิ้นเร่งแท้นะครับท่อท่อไอเสียก็เป็นท่อแท้นะครับเข้าด่านเข้าอะไรบอกได้เลยรถเราเป็นท่อแท้เสียงไม่เกินเดซิเบลที่กำหนดนะครับชุดชามเป็นชุดชามแท้นะครับหัวฉีดเป็นหัวฉีดแต่งนะครับ อ่ารีพร้อม remap นะครับพร้อมขึ้น dyno นะครับอยู่ราคา นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทอันนี้คือเริ่มจากศูนย์ เริ่มจากศูนย์มันก็จะถูกนะครับเพราะว่าถ้าเราทำมาแล้วบางอย่างมันต้องมาแก้มาทำอะไรมันก็แพงกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศน้องๆติดตั้งชุดนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบน dyno ครับ
And it feels so good. So good. And it feels so good. So good. And it feels so good.
So good. And it feels so good. So good. And it feels so good.
เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งเรียบร้อยตอนนี้เราก็ขึ้น dyno มานะครับจะกำลังจะ test นะครับว่าเอ่อทำแล้วเป็นยังไงนะครับมีอะไรผิดปกติไหมแรงม้าได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ให้ดู pattern ก่อนเราติดตั้งท่อเรียบร้อย ข้าง open เรียบร้อยชามเฟืองท่อลิ้นเร่งท่อกรองหัวฉีดยางกันน้ำ คอย่น อ่ะครบเรียบร้อยเป็นท่อเดิมผ่าหมกนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนจบอีกทีหนึ่งตอนนี้อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันมีตัวแปรคือแป๊บตัวนี้เนาะเสียบเข้าไปมันทำให้เสียงมันจะแป๊ดๆหน่อย เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเรื่องเสียงเดี๋ยวมาฟังตอนจบนะครับ เดี๋ยวมาวัดแรงม้าก่อนนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมีแรงม้าหลังจากรถเดิมเนี่ยกี่ตัว นะครับ เดี๋ยวขอดู F ก่อนนะครับรอบแรก F สวยครับสิบสอง ประมาณของเดิมเลย ดูแรงม้ากันนะครับถ้า F เท่าเดิมทำข้าง open ไปแล้ว นะครับจะได้แรงม้าขึ้นมาอีกกี่ตัว นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูหลังจูนว่าตอนจบเนี่ยกี่ตัว นะครับ แป๊บผมเลยเปิด dyno จริงๆไม่รีบแบบก็ขี่ได้เลยนะเนี่ย ไม่สะดุดเลย เปิด dyno แป๊บนึงครับ อ่ะรันแรกไปครับ ดูหน้าไมค์ก็ได้ครับ ขออีก run นะขออีก run ซ้ำก่อน อ่าแล้วนี้เราจะไปเทียบกับรถเดิมนะครับ อ่ะ มาแล้ว นะครับ รถเดิม กับรถข้าง open ต่างกันยังไงอ่า อันนี้รถใหม่นะกี่โลละสิบโลละปั่น dyno ก็หลายโลละ นะครับอ่ารถเดิมๆกับรถทำข้าง open นะครับต่างกันยังไง ถ้าในกรณีที่ลูกค้าบอกว่าค่อยๆมาเติมได้ไหมพี่ได้นะครับจะทำตั้งแต่แบบชามวันนี้ทำชามอาทิตย์หน้าใส่เฟืองอีกอาทิตย์หนึ่งใส่ท่ออีกอาทิตย์หนึ่งใส่ชุดลิ้นอะไรอย่างเงี้ยได้นะหรือจะมาทำข้าง open ก่อนเดี๋ยวมา remap ทีหลัง นะครับก็ได้เหมือนกัน หรือจะมาทำข้าง open ก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำร้อยหกสิบแล้วค่อยมา remap ทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูเคสนี้ก่อนรถเดิมนะครับเก้าแรงม้านะครับเก้าแรงม้าที่ความเร็วอยู่สูงสุดนะครับสี่สิบห้า ความเร็วสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับได้จับได้เก้าแรงม้า ทำข้าง open แล้วนะครับได้ สิบสองจุดสามหก แรงม้าเท่ากับม้าขึ้นมาสามตัวโดยที่ไม่ต้องรื้อเครื่องนะครับแรงม้าสูงสุดของข้าง open นะครับก็คือตรงนี้ตรงนี้ก็คือความเร็วสักสี่สิบ สี่สิบนะครับ peak เลยเปิดแรงขี่ดี เออท้ายหย่อนลงเรื่อยๆตามสไตล์ pattern เครื่องยนต์เดิม cam เดิมถ้าใครดูคลิปเรามาอยู่ตลอดนะครับเราจะมีเอ่อการพูดถึงเรื่องของโปรไฟล์ cam ไว้แล้วไว้บ้างแล้วนะครับว่า cam เดิมโปรไฟล์ cam จะถูก ใช้ในย่านไหน ไม่มีในย่านไหนนะครับเราคุยกันไปหมดแล้วเรื่องนี้ใครยังไม่เคยดูยังไม่เข้าใจกลับไปดูคลิป Giorno เก่าได้เลยนะครับผมพูดไว้หมดแล้วนะครับขึ้นมาสามตัวนะครับ ความเร็ว speed ท้ายมากขึ้นนะครับหน้าไมล์มันหนึ่งร้อยสามสิบกว่านะครับ dyno จับได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ dyno จับได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามหน้าไมล์หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเห็นไหมครับว่า dyno เราแข็งแค่ไหนแค่ speed ก็แข็งกว่าเป็นสิบแล้วนะครับนะทีนี้เราจะทำการ remap นะครับเป้าหมายของเรา ขอเพิ่มตัวหนึ่งนะครับหลัง remap ว่า มันจะได้ไหมนะครับ มาตรฐานเราส่งงานอ่ะเอ่อข้าง open remap อ่ะสิบสองตัวถึงสิบสามตัวทุกคันอยู่แล้ว เราส่ง pattern นี้นะครับ อันนี้คือกรองเดิมไม่เปลือยกรองนะครับ ไม่ต้องถอดกรองออกทุกอย่างเป็น pattern เดิม รถสตาร์ทติดขี่ง่ายนะครับ อ่าสตาร์ทยังไงอ่าง่ายยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฝั่งนี้ เปิดกุญแจมานะครับ มาสมมติแม่บ้านวันนี้แม่บ้านตอนเช้าแม่บ้านอยากไปซื้อกับข้าวนะครับกำเบรกซ้ายกดตึงติด ใช้งานได้เลย รถยังมีระบบ warm ระบบอะไรแบบปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้คือ pattern ของเรานะครับ แต่ว่าจะบีบจะเค้นกว่านี้ได้ไหมสบายข้าง open จริงๆมันก็เค้นได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำได้แค่นี้นะครับ แต่เราทำส่งงานลูกค้าแบบนี้ เพราะว่าแบบนี้มันคือ pattern ที่ไม่ต้องตัดเจาะรถอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องเปลือยกรองนะ สามารถ service ได้ปกติจะเข้าศูนย์จะเข้าอะไรได้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไป remap กันนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตั้งต้นไฟล์สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมไฟล์สตาร์ทนะครับ เราจะมีไฟล์ที่เราไว้สตาร์ทสำหรับทุกๆ step ที่เราเคยทำอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจูนแต่งกันครับว่ามันจะจบที่กี่ม้าครับ ไปดูบรรยากาศตอนจูนนะครับ ไม่ยืดเยื้อนะ ประมาณสักห้าหก run ได้นะครับ มันเป็นข้าง open ที่มันเราทำเหมือนเดิมอยู่แล้ว มันก็ไฟล์ที่เราสตาร์ทเนี่ยที่เราเคยจูนไว้ดีๆเนี่ยมันก็ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็มาไล่เก็บเอาว่ามันจะเก็บได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนในแต่ละคันนะครับ เห็นไหมสังเกตว่าเมื่อกี้ที่ insert ตอนจูนไปนะครับ ผมจะ real time ทุกคัน คือถามว่าผมโยนไฟล์ที่ผมเคยทำคันที่แล้วได้เลยเลยได้ไหมเพราะว่าทำเหมือนกันหมดเลยเนี่ยข้าง open เนี่ยได้นะ ได้แต่ว่าผมไม่ชอบเวลาทำแล้วถ้าได้ทำมันต้องทำให้ดีเลย ก็เหมือนจูนใหม่ทุกครั้งทุกคันนะครับอ่ะไปดูกราฟกัน ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มหนึ่งตัวตามที่ตั้งใจไว้นะครับคันนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ม้าเดิมก่อนสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเก้าแรงม้านะครับ สีน้ำเงินเก้าแรงม้ารถเดิมนะโอเคนะครับ สีม่วงนะครับ สีม่วงก็คือทำข้าง open ไม่ remap นะครับ สีเขียว สีเขียวก็คือทำข้าง open remap นะครับแรงม้าได้ขึ้นมาครึ่งตัวนะครับ จาก สิบสองสามหก เป็น สิบสองแปดเจ็ด นะครับ แต่สิ่งแต่สิ่งที่ได้มามากกว่าแรงม้าที่มากขึ้นคือการขยับของย่านกราฟทั้งย่านเลยนะครับเห็นไหมก่อนรีกับหลังรีนะครับก่อน remap สีม่วงหลัง remap แล้วสีเขียวเห็นไหมมันค่อมตั้งแต่เปิดเปิดแรงกว่านะครับเปิดแรงกว่ากลางท้ายทุกอย่างเดินแรงกว่าทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังไม่ remap รอบเดิมตัดน้อยนะครับอันนี้อยู่ที่ข้างนะเราอยากให้ตัดเยอะก็ได้นะครับไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เราเปิดรอบไปนะครับมันก็ไปตัดยาวขึ้นนะครับจะได้ speed เพิ่มก็เดี๋ยวไล่ข้างไล่อะไรเอานะครับอันนี้มันอยู่ในย่านคือหน้าไมล์มันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอ่ะอันเนี้ยนะครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับข้าง open นะก็ประมาณนี้นะครับ ข้าง Open Remap ข้าง Open ไม่ Remap นะก็จะมีผลต่างกันประมาณนี้ ในราคาเนี้ยคือรวม remap รวมขึ้น dyno แบบนี้แล้วนะครับหมื่นกว่าบาทเนี่ย นะถ้าไม่ถ้ายังไม่ remap ก็ไม่ถึงเนาะลดไป สองพันห้าร้อย นะครับลองไปดูบิลต้นต้นต้นคลิปเอานะครับโอเคก็เห็นผลชัดเจน step นี้เหมาะสมกับใครก็เหมาะสมกับรถใช้งานรถบ้านนะครับจากเดิมๆเนี่ยกว่าจะขึ้นร้อยสิบเนี่ย หอบเลย นะทุกคนที่เคยขับรู้อยู่แล้วนะครับแต่ที่ทำไปร้อยยี่สิบนั่งขี่ในมือมีอยู่แล้วนะครับสบายๆหมอบก็ร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบอะไรก็แล้วแต่ลมแล้วแต่สไตล์การขี่ไปอันนั้นก็แล้วแต่นะครับถามว่าแบบสายหมอบ <coughs> สายหมอบออกทริปยาวๆสายซิ่งนะพูดง่ายๆพูดง่ายๆว่าสายแว้น ทำข้าง open แมนๆแข่งกันใส่เฟืองยาวหน่อยก็ได้ครับอัตราทดมันก็จะยาวกว่านี้ นะครับยาวกว่านี้แต่ว่าสิ่งที่เสียไปอาจจะต้นอาจจะไม่ได้ตึงไม่ได้ขี่สนุกแบบนี้นะครับแต่มันจะไปดีกลางท้ายขยับย่านให้มันกว้างเข้าไปอีกก็ไปเพิ่มเฟืองท้ายได้คันนี้เราใส่แค่เฟืองสิบสี่รถ standard สิบสามนะครับอันนี้คือเป็นรถที่สนุกขี่สนุกขี่ในเมืองได้ออกต่างจังหวัดได้นะครับไม่ได้ช้าเกินไปไม่ได้เร็วเกินไปก็เหมาะกับแม่บ้านขี่ได้ไม่ได้บิดแล้วแบบโอ้หงายท้องอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ไม่ได้อันตรายนะครับชุดนี้ก็ใครสนใจ step เริ่มต้น step หนึ่งของเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาทางร้านได้เลยจะไม่ว่าจะเป็นสาขาเราสายสี่สาขาบางแสนได้หมดเลยสองสาขานะครับเพราะว่าของเหมือนกันชามอะไรองศาเดียวกันทุกอย่างทำเหมือนกันหมดนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอ้อลืมเสียงท่อใช่ไหมลืมเสียงท่อ เดี๋ยวถอดจุกออกก่อน ปึ๊บ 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 นี่คือรถแบบเดิมหมกเลยนะพี่เขาไม่ยังไม่แต่งอะไรเลยนะศูนย์โลยกมาทำข้าง open เลย นะครับนั่นคือยังไม่แต่งเลยหมกหมกเลย ฟังเสียงท่อกันนะ นุ่มๆ เร้าใจจริงๆนะ step เริ่มต้นรับคนใช้งานคนที่บางคนซื้อรถมาไม่ได้อยากแกะเครื่องอ่ะอยากขี่เครื่องเดิมโรงงานอ่ะนะครับชุดนี้ตอบโจทย์นะครับสามารถแจ้งได้ชอบยาวๆพี่ผมสายหมอบครับเราก็จะจัดเฟืองให้อีกเบอร์หนึ่ง นะครับสบายๆหรือถ้าแบบอยากแรงอีกก็ชักกล้องออกใส่กล้องแต่งอะไรก็ว่าไปนะครับคันนี้คือเป็น pattern เดิมกล่องเดิมให้บอลถ่ายให้ดูครับ ก็คือเดิมมองเนี่ยข้างนอกเนี่ยคือไม่รู้เลยเห็นแค่ท่อกับท่อกรองเลสที่มันโผล่ออกมานะครับถ้าก้มดูก็จะเห็นกรองเลสนะครับด้านใน ส่องไฟให้ พอเห็นไหม อ่ะนี่ถ้าเพื่อนมาก้มดูเฮ้ยรถเองเดิมจริงป่าวะ นี่ก็เห็นตัวในส่วนของกองเลสอันนี้ นะครับ อ่าแต่ทอเราปิดกันกันไอ้นี่ไปปิดไปโอเคเขาแทบไม่เห็นแล้ว นะ เนียนๆนะเนียนๆนะแล้วก็มีท่อผ่าหมกท่อเดิมนะครับ เสียงกำลังดีนะครับเข้าด่านได้ ตรวจสภาพได้นะครับเพราะเป็นท่อแท้ โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับฝาก เพจร้านด้วยแล้วกันนะครับ Jay VtecShop Jay VtecShop Bangsaen ครับ BS_POWDERCOAT BBC Big Bike ชลบุรีนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรปรึกษาโทรโดยตรงโทรเบอร์ผมโดยตรงโทรสอบถามคิวสอบถามอะไรนะครับโทรเบอร์ร้านจะได้ข้อมูลที่ดีกว่านะเพราะว่าผมก็ทำรถเนี่ยเห็นไหมอย่างฝาเนี่ย เนี่ยงานฝางานอัพซีซีเนี่ยผมก็เป็นคนทำเองนะครับงานประกอบเครื่องในห้องประกอบงานจูนรถนะครับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับถ้าถามอะไรถ้าอยากได้ตอบเร็วๆเร็วๆชักทักเข้าไปในเพจร้านหรือเบอร์โทรร้านที่ลงท้ายด้วยโฟนหนึ่งได้เลยนะครับโอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้ขอตัวไปก่อนนะครับก็ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับใครยังไม่กด sub ฝากกด sub คนละหนึ่ง sub เป็นกำลังใจนะครับเราก็จะได้ เอาข้อมูลในการทำรถมาแชร์กับเพื่อนๆได้ชมได้รับฟังได้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันก็สนุกสนานไปอีกแบบเนาะก็ได้เหมือนได้ลุ้นเนาะคนดูคลิปเราตอนนี้ก็เออคันนี้จะทำแล้วจะได้กี่ม้าคันนี้พังแบบนี้จะซ่อมกี่บาทจบยังไงจบจริงไหมนะก็ให้เพื่อนได้ดูกันไปได้รับชมกันไปพร้อมๆกันนะครับโอเค อี พี นี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ